สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจ้าวันที่สิบเก้าเดือนสิบผลสรุปฮานอยมัดรวมของวันที่สิบแปดจ้า เด่นสองตัว หกกับหนึ่งวิ่งรูดจ้าสำหรับผลเฉพาะกิจ หกสามเก้า สอง สองแปดอ่าเฉพาะกิจพลาดไปจ้าสำหรับน้อยพิเศษบนออกสามหกสามหกสามจับคู่พลาดไปมาเด่นหกวิ่งรูดหกอย่าใส่วิ่งใส่รูดฐานนำไปวิ่งไปรูด ตรงตรงหกสามพิเศษจ้าล่างหกสองจับคู่ถึงหกหนึ่งมาหกสองเนาะจ้าโอ้โหเด่นหกวิ่งรูดหกมาจ้าสำหรับน้อยพิเศษใส่วิ่งใส่รูดฐานนำไปวิ่งไปรูด บนล่างน้อยพิเศษจ้าสำหรับปกติ หกศูนย์ศูนย์สองเจ็ดอ่ะพลาดไปจ้ะสำหรับรอบปกติสำหรับ วี ไอ พี กับพลาดไปนอกจากบนแปด ห้าห้า ล่างออกหนึ่งสี่จับคู่เข้ากันไปตรงๆแถมมาตัวเน้นเต็มๆรอบ วี ไอ พี รอบสุดท้ายเลยเนาะจ้ะเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งมาจ้ะสามตัวบอเสียดเนาะจ้ะมือนี่เนาะ อ่ายินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามด้วยจ้ะสำหรับฮานอยของวันที่ สิบแปดจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวม อ่าถือว่ายังโอเคอยู่เนาะจ้ะเขาหนึ่งสี่ตัวเน้นเต็มเต็มมาตรงๆเนาะจ้ะเด่นหกวิ่งรูดหกมาจ้ะ ตามกันต่อรุ่นกันต่อกับฮานอยมัดรวมของวันที่สิบเก้าจ้าสำหรับมัดรวมคือหลากเงาสี่น้อย สี่น้อยเด้อจ้ะอ่ามื้อนี้แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่ล่อรุ่นไปด้วยกันจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามบ่มักบ่ชอบสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้า เขาแล้วก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามพ่อจ้าบ่คุยหยังมากมายเนาะจ้า เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี ต่อไปแบบโดนๆยาวๆเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ให้เด่นอยู่ที่สี่กับเก้า สี่เก้าวิ่งลูดจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวม เด่นสี่วิ่งลูดสี่จับคู่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่สี่เก้าตัวเดียวกันเนาะจ้า เก้าห้า กันจ้า เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง สามตัวจ้า เจ็ดเก้าสี่ เก้าสี่แปด สี่เก้าสาม สี่เก้าสอง ตัวเด่นตัวเน้นจ้า สามตัวขอเน้นอยู่ที่สี่เก้าสอง เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดศูนย์เก้าสาม เก้าสอง สี่แปด สี่ห้าจ้า สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมวันที่สิบเก้ามื้อนี้ตามนี้เลยจ้า มักตัวใดชอบตัวใดก็ลองเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่บ่มักตัวที่แอดจอยจับคู่ให้ก็ลองเอาเลขเด่นเลขวิ่งเลขลูดเนาะจ้าสองตัวเนาะจ้าก็คือสี่กับเก้านำไปวิ่งไปลูดได้เนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า